สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่าง ไม้กัดสี แล้วก็ไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้มาแบ่งปันนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมา50 บาท แบบเก็บปลายทางเหมาเหมา80 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 24 พฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 25 พฤษภาก็คือพรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้าใครโทรมาก่อนเที่ยงวันนี้ปูส่งให้วันนี้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เรามาดูต้นที่1นะคะ ต้นที่1จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานป้ายลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ กระถาง6นะคะ ปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะ กระถางที่1นี่นะคะ พรหมพิมานใส่ตั้งแม่ไปเลย กระถางที่2นะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆเลย นี่ต้นโตแล้วเนาะ กระถางที่2ต้นต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยจะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลย กระถางที่1ปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะ อสงไขยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะ ใบใหม่ก็ป้ายนะคะ ป้ายสวยๆเลย200 บาทนะคะ อสงไขยนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่นะคะ ด่างลึกๆ ด่างขาวลึกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง6เนาะ อยู่ในกระถาง6นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะ กระถางที่1กระถางที่2นี่ใบใหม่นะคะ ป้ายสวยๆเลย กระถางที่2นะคะ กระถางละ200 บาท ต้นต่อไปจะเป็นชินบัญชรนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ มี2ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ กระถางที่1นะคะ ปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ กระถางละ250 บาทนะคะ ชินบัญชรกระถางที่1กระถางที่2แต่ละกระถางจะมี2ต้นนะคะ นี่นะคะ หน้ากัดสีแล้วนะคะ กระถางที่2กระถางที่3นี่นะคะ กระถางที่3กระถางละ250 บาท ต้นต่อไปจะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ ป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก อยู่ในกระถาง6นะคะ ปูแบ่งให้กระถางละ250 บาทนะคะ กระถางที่1นะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ กระถางที่2นี่นะคะ ป้ายโหดเหมือนโกรธใครมาเลย กระถางที่2นะคะ กระถางที่3นี่นะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ250 บาท ต้นต่อไปจะเป็นเพชรนำโชคนะคะเพชรนำโชค ชื่อเพราะนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะต้นใหญ่มากนะคะอยู่ในกระถาง6เนาะนี่นะคะปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ สีสวยมากพื้นแดงนะคะนี่ กระดูกเขียวนะคะ ปูค้ำไว้ก่อนเนาะนี่ใบเขาโดนลม เพชรนำโชคนะคะเพชรนำโชคอยู่ในกระถาง6เนาะ มี1กระถางนะคะ250 บาทนะคะนี่นะคะต้นโตมาก ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเพชรศรีปทุมนะคะเพชรศรีปทุมนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะโตเต็มที่เขาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ใบแข็งก้านแข็งนะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถาง6จะเป็นฟอร์มกอนะคะจะมีอยู่ 3-4 ต้นเลยนะคะนี่นะคะสำหรับใครที่ชอบเลี้ยงบอนแบบฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ250 บาทนะคะ เพชรศรีปทุมนะคะ คุ้มค่ะกระถางนี้เนาะนี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะ นี่นะคะ เปิดด่างมาแบบนี้แล้วนะคะจะเป็นบอนกาบนะคะ เดี๋ยวปูให้ดูต้นแม่เนาะต้นแม่สวยนะคะโตเต็มที่มาแล้วนี่นะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง5นิ้ว ปูให้ที่190 บาทนะคะกระถางที่1นะคะกระถางที่1นี่นะคะ190 บาทกระถางที่2นะคะ นี่นะคะ เขาจะเป็นด่างริ้วๆมาแบบนี้เลย กระถางที่2นะคะ190 บาทนะคะเทพหลงฤดูนะคะ ต้นต่อไปปูจะพามาดู ไม้เก่านะคะไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้เนาะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะคะ เรามาดูกระถาง4เนาะกระถาง4ตัวนี้จะเป็น ไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐเนาะ มีกระถางที่1นี้จะมีอยู่6ต้นเลยนะคะ1 2 3 5ต้น มีอยู่5ต้นนะคะนี่นะคะไก่ทองประเสริฐนะคะ เลี้ยงนอกตู้ นี่นะคะ ปูให้ที่กระถางละ100 บาทนะคะกระถาง4นะคะไก่ทองประเสริฐกระถางที่1นะคะ กระถางที่2นี้มีอยู่4ต้นนะคะ นี่นะคะ ป้ายอย่างนี้เลยกระถางที่2นะคะ100 บาทนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะมี2กระถางเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นเขาจะ เป็นพระพันวษาแผงนะคะหรืออีกชื่อที่เขาเรียกว่าพระไวหรือเปล่าเนี่ยแหละปูไม่แน่ใจนะคะอยู่ในกระถาง4เนาะ ปูก็ให้ที่กระถางละ100 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ นี่นะคะ มีไม่ต่ำกว่า5ต้นนะคะ นี่ เอาไปก็เอาไปขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบเลี้ยงแบบฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1 100 บาทนะคะ กระถางที่2นี่นะคะ ก็เกิน5ต้นนะคะ กระถางที่2เอาไปอัพกระถางเอาเนาะ กระถางที่3นะคะ นี่นะคะ1 2 3 4 5ก็6ต้นนะคะ นี่นะคะ เกิน5ทุกต้นเลยนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ต้นต่อไปอยู่ในกระถาง6นะคะ จะเป็นนินเสนนะคะ ก็ มีเกิน5ต้นอยู่แล้วนะคะ5 6 7 8เลยแหละ <laughs> นี่นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบฟอร์มกอนะคะ นี่นินเสนนะคะ กระถางที่1ปูให้ที่150 บาทนะคะ นี่นะคะ ฟอร์มกอกระถางที่1กระถางที่2ก็5 6 7 8เลยแหละนี่นะคะ อาจจะ10ด้วยซ้ำเนาะ นี่นะคะ ปูนับแบบคร่าวๆให้เนาะ อยู่ในกระถาง6เหมือนกันนะคะ นินเสนมี2กระถางนะคะ กระถางละ150 บาทนะคะ ใครโทรมาก่อน ได้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็น ไก่ราชาวดีนะคะ บอนเก่าเลยจริงๆนะคะ อยู่ใน มี2กระถางเนาะกระถางที่1ก่อน ตัวนี้จะอยู่ในกระถาง6นะคะ เนี่ยก็เกือบ20ต้นเลยนะคะเนี่ย นับไม่หวาดไม่ไหวเนาะนี่นะคะ นี่ ต้นที่ใหญ่เขาก็น่ากัดแล้วเนาะ นี่นะคะ ไก่ราชาวดีปูให้กระถางละ180 บาทนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในกระถาง6เนาะ180 บาท กระถางที่1กระถางที่2นี่จะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ แต่ต้นเขา ส่วนมากจะโตสูงกว่ากระถางที่1เนาะ นี่ก็มี10นิดๆนี่นะคะ โผล่มาอีกนะคะ นี่ อยู่ในกระถาง5นี่นะคะ ให้ราคาเท่ากันนะคะ180 บาทเนาะนี่นะคะ นี่เทียบกันกระถางที่1กระถางที่2มาดูต้นต่อไป ตัวนี้จะอยู่ในกระถาง8เลย จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ ก็20นะ ก็20เนาะนี่ นับไม่หวาดไม่ไหวนะคะ บอนเก่าจริงๆเลี้ยงนอกตู้เลยนะคะ เอาไปลงกระถางใหญ่ก็คือสวยมากนี่นะคะ หน้ากัดสีแล้วเนาะ กระถางนี้ปูให้ที่200 บาทนะคะ กระถาง8นี้นะคะ นี่นะคะ เพชรพันล้านนะคะ มีกระถางเดียวเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นหงเหินนะคะ หงเหินนี่ก็2 3 4 5 6ก็ประมาณ10ต้นอ่ะ นี่นะคะ หงเหินนะคะ หงเหิน มีกระถางเดียวเนาะอยู่ในกระถาง6นะคะปูให้ที่200 บาทนะคะ หงเหินนะคะ นี่ ใครที่เก็บสะสมเนาะอยากได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ นี่นะคะ หงเหิน200 บาท เดี๋ยวเนาะปูลืมอีก3กระถาง จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรหน้าเดิมเนาะนี่นะคะ กระถางที่1นะคะนี่นะคะ ด่างฮาร์ปเลยใบใหม่ก็ฮาร์ปนะคะนี่นะคะ หน้าเดิมนะคะ กระถางที่1ปูให้450 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วเนาะ5นิ้วนะคะ5นิ้ว 5.5 นี่กระถางที่1 450 บาทนะคะ กระถางที่2นะคะ นี่ ด่างทุกใบนะคะ กระถางนี้ปูให้ที่400 บาทนะคะกระถางที่1อ่ะ450 บาท กระถางที่2 400 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหลวงตาเมืองนะคะนี้ ใบล่าสุดเนาะ ด่างฮาร์ปมาเลยนะคะ ใบนี้ตอนส่งอาจจะช้ำนะคะ แต่เขาเป็นใบล่างๆเนาะ ไม่มีผลนะคะ แจ้งไว้ก่อนเนาะเขาอาจจะช้ำเนี่ยช้ำตรงขอบใบเนี่ย นี่นะคะ เป็นด่างฮาร์ปมากันเลย หลวงตาเมืองเป็นไม้หน่อนะคะ อยู่ในกระถาง5นะคะ ปูให้ที่380 บาทนะคะ หลวงตาเมืองนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ